สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มีอาหารสิไปซอยหน่วยหาตานะคะ นี่กุนเชียงค่ะมื้อนี้หนูบ่ได้ตำเจียวนี่หนูก็สิเอาแจ่วของแม่สำเนียงฝากมาให้เนาะค่ะหนูสิเอาไปให้เขาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่กะปิใช่ไหม น้ำกะปิแม่ไพริน น้ำพริกกุ้ง น้ำพริก ค่ะ น้ำพริกกุ้ง เดี๋ยวขอแกะสติกเกอร์ไว้ขายให้แม่ก่อนเด้อ ค่ะ เอากระปุกละห้าสิบบาท เอาไปให้ตะมอกกินอันนึงบอกเอาไปอันนึงเนาะ <laughs> ยังอยากกินอยู่ที่จะว่าเอาไปสองอันบ่ ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็เสียฝากไปให้เพิ่น อันนึงนะคะ แป้งให้ตะมอกอันนึงเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกน้ำย่อย อันน้ำพริกในไปเนาะอันน้ำพริกอันนี้ไว้ให้ตะมอก ค่ะมีกุนเชียง มีกุนเชียงค่ะนี่ กุนเชียงสองห่อแล้วก็ปลาร้าสองเครื่องนะคะ กับน้ำพริกกระป๋องหนึ่งกับข้าวเหนียว กระติบหนึ่งนะคะนะค่ะเดี๋ยวรอลุงถิ่นมาก่อนเดี๋ยวหนูก็สิฝากไปน้ำลุงถิ่นเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไปนะคะเนาะ ค่ะขอให้เจอไว้เด้อตาเด้อ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็น ของลุงถิ่นนะคะ เดี๋ยวลุงถิ่นมาก็ได้ฝากลุงถิ่นไปโทรบอกแล้วแล้ว
เบิ่งเขานั่งกับเบิ่งผ้าแล้วเอาผ้าตากกันเลย
พาที่ไหน
ในตะปั่นอยู่ในเพียง ตะปั่นเยอะล่ะ วางทิศสวนน่ะแล้วก็ตากอย่างนี้
ตกกระลำไรน้ำแต่หยาหนาใช่เนาะ แล้วก็จมว่าเมื่อยเมื่อยนะ ค่ะขี้ริ้วอยู่ใส่ ค่ะสวัสดีค่ะ มาน้อยก็ยังมาทันได้เกลืออยู่ ค่ะเดี๋ยววันนี้เฮาสิเอาขนมคุกกี้ไปให้ยายกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ว่าซ่านเอา ให้มันแล้วซะ อยู่เฮือนอยู่บ่ยาย ขนมคุกกี้ของแม่สำเนียงนะคะหนูสิเอาไปให้ยายกลุ่มนะน้ำพริกกันหนูก็ ฝากไปส่งกล่องเลยเนาะเฮาอยู่เฮือนกินจะได้ก็ได้ดอก เดี๋ยวค่อยโฆษณาให้คุณแม่ ค่ะเดี๋ยวเอาไปส่องกล่องเลยนะคะนะเดี๋ยวเฮาอยู่เฮือนเฮากินอย่างก็ได้ให้เขากิน เขาไปไก่ ค่ะเดี๋ยวไปหายายกลุ่มก่อนอยู่เฮือนเลยยัง ค่ะสวัสดีค่ะ ไปไปหายายกลุ่มกัน เดินเดินเดิน อีเบ้ไปสิเลย เบะ เบะ อันนี้ ยังไม่อะไรอะไรเลย อย่าดื้อนะอันนี้กันนี่เบิ้งหนู ยังดื้อเลยนี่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  ว่าเป็นหวัดนะ เดินแทบสิบ่เป็นแล้วนะนี่ <laughs> ห่วยเอาไปลงสิเลยเด้ เอา
เนาะ
เอาตัวนี้มาเฮ้ย อ่ะขนมคุกกี้แม่ละฝากมาเฮ้ย
อืม อ้าวมาอยู่ดีไม่แห้งนะเจ็บนะไข้เฮาลำเฮารวยเด้อ ขึ้นเงินได้มากำคือกำได้มากอบเติมเช้าแต่ความเอาเงินเอาข้ามเฮาอยู่ดีเป็นสุข สนุกสบายนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเดินฝ่ามือได้แก้วไม่สูด สูดหายาผ่านมานหายยามาเบดมีแต่ความสุขความเจริญเงินข้ามกำแก้ว หลายข้างหลาย เฮาทั้งซ้ายทั้งขวาอย่าได้ขาดเด้อแม่
สาธุค่ะขอบคุณแม่สำเนียงนะคะเด้อแล้วก็ขอบคุณ กุนเชียงที่คุณแม่ส่งมาให้หนูค่ะหนูก็บ่ได้กินหนูก็เฮ็ดไปแบบนี้ละค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ